สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่านิทานแบบ ASMR นะครับเป็นนิทานกล่อมนอนนะครับสำหรับเด็กแล้วก็อาจจะสำหรับผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังนิทานก่อนนอนกันดีกว่าสำหรับเรื่อง นอนแล้วนะ นอนแล้วนะ พระจันทร์นะครับ ค่ำแล้วลูกจ๋าถึงเวลานอนแล้วจ้า ขอเล่นต่ออีกหน่อยนะฮะแม่ เด็กน้อยยังเล่นเพลิน คุณแม่จึงย้ำว่า อีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะ โอเคครับได้เลยครับแม่ พระจันทร์กลมดิกเห็นเด็กน้อยยังไม่ยอมนอนจึงถามว่า ทำไมหนูยังไม่นอนล่ะจ๊ะ เด็กน้อยวิ่งไปต่อไปว่า ผมยังไม่ง่วงอยากเล่นสนุกทั้งวัน ไม่อยากให้มีเวลากลางคืนเลย มันมืด น่ากลัวสุดๆ พระจันทร์ยิ้มสวยแล้วบอกว่า ถ้าไม่มีเวลากลางคืนหนูก็จะไม่ได้พบฉันและไม่เห็นดาวระยิบระยับด้วยนะ เด็กน้อยหยุดวิ่งเดินไปที่ระเบียง ได้เห็นพระจันทร์สวยกับดาวน่ารักก็ดีนะแต่กลางคืนยังมีเสียงร้องแปลกๆดังตลอดเลยล่ะ หนูลองฟังดูดีๆสิจ๊ะว่าเสียงอะไร พระจันทร์เอ่ยชวน จุ๋งจุ๋ง คลิกคลิก จี๊ดจี๊ด ปู้ปู้ จุงจุงคือเสียงร้องของนกตบยุง คลิกคลิก คือเสียงจิ้งหรีดกรีดปีกเป็นเพลง จี๊ดจี๊ดคือเสียงของหนูนาตัวน้อย ส่วนนกฮูกตาโตร้องเสียงดังปู้ปู้ เด็กน้อยตั้งใจฟังเสียงแปลกๆของบรรดาสัตว์กลางคืน อ๋อเป็นเสียงของพวกเธอนี่เอง แล้วทำไมพวกเธอไม่ต้องนอนล่ะ เด็กน้อยสงสัย พวกเราจะออกหากินในเวลากลางคืนแล้วจะนอนหลับในตอนเช้าจ้ะ นกฮูกตอบ พระจันทร์เล่าว่าเวลากลางคืนมีเพื่อนสัตว์อีกมากมายกำลังนอนหลับด้วยความสุขในท่าทางที่แตกต่างกัน ทั่วทุกหนแห่ง ตรงนั้นม้าลายยืนหลับโยกเยกไปมาท่ามกลางทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ ส่วนตรงโน้น ฝูงเพนกวินนอนหลับซบกันเป็นกลุ่มท่ามกลางหิมะที่หนาวเย็น และในป่าขว้างช้างนอนกรนดังลั่นป่าแม่จิงโจ้นอนหลับพร้อมกับกอดลูกน้อยในกระเป๋าหน้าท้องสล็อตห้อยโหนหลับเพลิดเพลินใจ มีขี้เซานอนจำศีลนานนับเดือน นกนางแอ่นซุกกายหลับในรังบนหน้าผาสูง โคอาล่าไม่มีรังนอนกอดกิ่งไม้แต่ก็หลับฝันดีนะ เด็กน้อยฟังเพลินเริ่มง่วงตาปือ จึงเดินไปนอนบนเตียงนุ่มๆ ในขณะที่เด็กน้อยได้เผลอหลับไป พระจันทร์และผองเพื่อนสัตว์เฝ้ามองเด็กน้อยอย่างมีความสุข คุณแม่เดินกลับมาเห็นลูกน้อยนอนหลับสนิทก็ชื่นใจ คืนนี้ลูกแม่น่ารักจัง นอนหลับเองได้แล้ว ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ ลูกรัก โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับนิทานกล่อมเด็กนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าผ่อนคลายหรือว่ามีใครหลับไหม <laughs> มีใครหลับไปแล้วนะไปแล้วไหมนิทานเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับ โอเคสำหรับคืนนี้ก็ฝันดีนะครับทุกคน ขอให้เป็นคืนที่ดีแล้วก็ไม่ฝันร้ายนะครับ บ๊ายบาย